วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตั้งปรริญญาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา ทรงกราบ ทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุสามเณร พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเมื่อทรงประเคนพัดยศปริญญาหมดแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทรงหลั่งทักษิโณทก พิธีทรงตั้งปริญญาธรรมเป็นพระราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ทรงตั้งปริญญาธรรมถวายพระภิกษุและสามเณรที่มีความรู้ความสามารถสอบไล่ได้ตามหลักสูตรการสอบบาลีสนามหลวง อันเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป โดยการสอบบาลีสนามหลวงเป็นการสอบที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์ เป็นการศึกษาของคณะสงฆ์ตามโบราณราชประเพณี เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของคณะสงฆ์ในทุกปีมีการจัดพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมเก้าประโยคและปริญญาธรรมหกประโยค ซึ่งกำหนดจัดพิธีในวันก่อนวันวิสาขบูชาหนึ่งวัน ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยค จัดขึ้นในเขตการปกครองคณะสงฆ์หนต่างๆ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชานุญาตถวายสมเด็จพระสังฆราชทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคในโอกาสอันควร